ก็ไม่รู้ หน้าตาสวยซะเหลือเกิน
ขอโทษนะคะ คือว่าฉันเนี่ยไม่ชื่อว่าน้ำค้าง คุณเป็นใครฉันไม่รู้ แต่ที่เรารู้ว่าคุณหลีกทางฉันไปดีกว่าฉันจะรีบไปค่ะ
เออ เดี๋ยวก่อนจะรีบไปไหน นี่น้ำค้าง ฉันนี่ชื่อไอ้เข้ม แต่ว่าน้ำค้างหน้าตาสวยขนาดนี้ ถามจริงๆเถอะ มีแฟนหรือยังจ๊ะ
น้ำค้างยังไม่มีหรอกค่ะ คุณหลีกทางมาซื้อดีกว่า น้ำค้างจะรีบไป
ถ้าหากว่ายังไม่มีแฟน งั้นก็มาเป็นแฟนพี่เข้มสิจ๊ะ ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจเธอ
แหมเนาะลวดลายเยอะเหลือเกิน
เสนอหน้า หน่อย รักเธอเกินร้อย
ถือว่าเป็นตัวโกงรูปหล่อแม่
ไม่น้อยหน้าใคร
ไม่ใจอ่อนเด็ดขาด
จะเป็นไอ้เคขวางคอปกป้องเรื่อยไป ไม่ยอมให้ใคร
แหมเนาะลวดลาย
มาเกี่ยวแม่คุณ
เนี่ย
ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจหล่อน อยากนอนเคียงนาง
ไอ้นี่มันคึกมาจากไหน
อ้อมอกสถาน คงช่างอบอุ่น
หลีกทางไปนะ
พระเอกมาเกี่ยว แก้มแดง จะแทงให้ผุน เชื่อไหมแม่คุณ ฉันพูดกว่าใคร
ฉันบอกให้หลีกทางไป ไป
เฮ้ยช่างสวยจัดบาดใจ โอ้
เฮ้ย อ่อน
จ๋า
งานอีกหลายเพลานะ
ทำไมอ่ะ
แหกปากแหกคอแล้วเสียงก็ไม่มีแล้ว
แม้เจอคนสวยขนาดนี้เสียงก็ต้องดังเป็นธรรมดา ให้ช่างสวยจัดบาดใจ และสวย
ช่วยด้วย
กว่ายาย
ช่วยด้วย
ฉันตั้งเยอะ